ขอขอบคุณเพจผู้แปลกิวี่มังงะสบายๆ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับฟังกันเลย let's go ในที่สุดหนูก็เรียกแม่ว่าแม่แล้ว ทั้งหมดเป็นความผิดของหนูเอง จากนี้ไปแม่มาอยู่กับหนูได้ไหมคะ ไม่ได้หรอกจ้าที่ผ่านมาแม่เห็นแก่ตัวเกินไป แม่ทำให้ลูกต้องทุกข์ทรมาน ตอนนี้แม่ต้องเอาทุกอย่างที่ตระกูลถังติดค้างเราไว้กลับคืนมา ถ้าลูกชอบการแสดงก็ทำมันต่อไปนะ ตราบใดที่ลูกและโม่ถิงมีความสุข แม่ก็สบายใจ แม่มีเรื่องที่อยากทำ ถังซวนต้องการทำร้ายลูก แม่จะไม่ปล่อยเธอไว้ แม่จะเข้าควบคุมตระกูลถัง ถังซวนซึ่งเป็นลูกของเมียเก็บ ควรก้าวลงมาจากตำแหน่ง ซี อี โอ เมื่อครู่ประธานถังโทรหาฉัน และถามว่าพวกเธอสองคนอยากกลับเข้าตระกูลถังหรือเปล่า ไม่ เราจะไม่กลับไปที่ตระกูลถัง ฉันต้องการให้คนตระกูลถังมาพบฉันด้วยตัวเอง ไม่ ไม่มีทาง เสียยูหลิงต้องแต่งเรื่องแน่ๆ แม่ของเราเป็นคุณผู้หญิงของเหลียงกรุ๊ป เธอจะเป็นเมียเก็บได้ไง ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันคือคุณหนูตัวจริงของตระกูลถัง โรงแรมที่ถิงจองให้เป็นโรงแรมที่ศิลปินมาพักประจำ ระบบรักษาความปลอดภัยถือว่าดีมากเลยค่ะ โม่ถิงดูแลแม่ดีมาก ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เชิญข้างในเลยครับ แขกคนอื่นๆมาถึงแล้ว ยูหลิง ที่ผ่านมาเจ็บปวดมานานหลายปีเลยสินะ วันนี้พวกเราทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว เรามาทำให้มันชัดเจนกันเถอะ ยูหลิง เธอคือเหยื่อ บอกความต้องการของเธอมาก่อนเลย พ่อคะ หนูไม่ต้องการให้มันวุ่นวาย แต่บางคนไม่เคยฟังคำเตือนของหนู มันทำให้หนูไม่มีทางเลือก ข้อเรียกร้องของหนูนั้นง่ายมาก หนูต้องการหย่ากับทางเวินซิน และแบ่งสมบัติกัน แล้วเมื่อรวมกับหุ้นส่วนที่ฉันดูแลในนามของทางหนิง ส่วนของหนูก็ยังน้อยกว่าเขาอยู่ดี หนูไม่ต้องการสร้างข้อเรียกร้องที่รับกันไม่ได้ แต่หนูอยากรู้ว่าพ่อคิดจะทำไงกับเรื่องของทางสวน พ่อสามารถโอนหุ้นส่วนของพ่อให้เป็นชื่อของเธอได้ แต่ลูกกับเขาอยู่ด้วยกันมาครึ่งชีวิตแล้วหรือต้องการทำอย่างนี้จริงๆหรือ ก็เพราะหนูอยู่กับเขามาครึ่งชีวิตแล้วดังนั้นหนูเลยไม่ต้องการเจ็บปวดอีกต่อไป ตราบใดที่ถังซวนยังอยู่ในตระกูลถังพวกเราจะไม่กลับไปค่ะ พ่อจัดการยกเลิกตำแหน่ง ซี อี โอ ของถังซวนไปแล้ว พ่อจะไม่อนุญาตให้ถังซวนเข้ามาอยู่ในตระกูลถังอีกต่อไปแบบนี้โอเคไหม คุณปู่คะ หนูเป็นหลานของคุณปู่นะคะ หนูมีสายเลือดของตระกูลถัง นี่คุณปู่ซื้อเรื่องไร้สาระพวกนี้ได้ไง ถังซวน อย่างที่เธอพูดนั่นแหละ เธอเป็นแค่ลูกสาวของเมียเก็บ การมีอยู่ของเธอมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเข้าใจหรือยัง ถ้าฉันไม่สงสารพี่น้องของเธอ ฉันคงประกาศเรื่องนี้ตั้งนานแล้ว เธอกับฉันรู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับถังหนิงดี เธอควรดีใจนะที่ถังหนิงไม่เป็นอะไร ไม่อย่างนั้นฉันไม่มีทางปล่อยเธอไปนะ พ่อคะ หนูจะกลับตระกูลถังก็ได้ ถ้าพ่อต้องการ แต่ถังหนิงเคยถูกไล่ออกไปดังนั้น ถังซวนก็คนโดนแบบเดียวกัน หนูอยากจะรู้นักว่าเธอจะใช้ชีวิตยังไง ถ้าไม่มีตระกูลถังคุ้มกะลาหัว คุณปู่อย่าไปฟังคำพูดไร้สาระพวกนั้นนะคะ โอเค ทุกอย่างเป็นเพราะถังซวนให้เธอสดใสแล้วกัน เธอออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ คุณปู่จะทำเรื่องโหดร้ายอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ปู่จะทำอย่างนี้กับหนูไม่ได้ ฉันยังจำได้ดีว่าเธอดีใจขนาดไหน ตอนที่ถังหนิงซึ่งอายุ สิบเจ็ด ปีออกจากบ้านหลังนี้ไป ตอนนี้พอถึงทีของเธอบ้างแล้วยังไงทนไม่ได้งั้นหรือ ฉันรู้เรื่องทุกอย่างที่เธอทำ ฉันให้โอกาสเธอมามากแล้ว แต่เธอไม่สนใจมันเอง ถังซวน เธออายุ ยี่สิบเก้า แล้ว ไม่ใช่ สิบเก้า นะ ถ้าเธอต้องการอำนาจก็หามันมาด้วยตัวเองสิ อย่าใช้ชีวิตตัวเองไปกับการข่มขู่คนอื่น เธอสามารถทำอะไรก็ได้ที่เธอต้องการ แม้แต่พวกนายก็ยังต้องการสนับสนุนถังหนิง เราต้องการครอบครัวที่สงบสุข แต่เธอเอาแต่คิดเรื่องต่อสู้กัน ทุกคนเขาทนเธอมาตลอดเธอไม่รู้เรื่องไง ด้วยความสามารถของน้องสาม มันง่ายมากที่จะจัดการกับเธอ แต่เขาไม่ต้องการทำแบบนั้น นี่คือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้ว ส่วนแก ผมรู้ตัวดีครับ ว่าผมทำผิดเพราะผมไม่ได้ดูแลยูหลิงให้ดีพอ ผมเองก็ด้วย ผมจะจากไปมือเปล่าเหมือนกับถังสวน เอาละแต่ละคนก็ต้องรับผลของการกระทำของตัวเอง จากวันนี้ไปตระกูลถังจะไม่มีถังซวนและถังเหวินซินอีกต่อไป